อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ ทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้เข้ามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกัน และนั่งลงสงบจิตสงบใจ ที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน และ ฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟัง และก่อนที่เราจะฟัง ขอให้พวกเรา ทุกคนได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ได้ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ 11 มิถุนายน พระองค์ทรงตรัสว่า ลูกเอ๋ย จงวางใจในเราและอย่ากลัวเลย เพราะเราเป็นกำลังและบทเพลงของเจ้า จงอย่าสิ้นเปลืองเรี่ยวแรงและกำลังของเจ้าไปกับความกลัวเลย แต่จงทุ่มเทกำลังของเจ้าไว้ในการ ไว้วางใจเราและร้องเพลงของเราเถิด สงครามแย่งชิงอำนาจควบคุมความคิดของเจ้านั้น เป็น สงครามที่ดุเดือดยิ่งนักและความกังวลที่เจ้าได้สะสมมาตลอดหลายปีก็ทำให้เจ้าอ่อนแอลง ต่อข้าศึกศัตรู ดังนั้น เจ้าจึงต้องคอยระแวดระวังและปกป้องความคิดของเจ้าอยู่เสมอ จงอย่านึกเกลียดความอ่อนแอของตัวเองเลย เพราะเราจะใช้ความอ่อนแอนั้นให้เป็นสิ่งที่นำเจ้าเข้ามาใกล้เรามากยิ่งขึ้น นับว่าคุ้มค่าต่อการพยายาม ทุ่มเท ยิ่งนักหากผลที่ได้คือการที่เจ้าเข้ามาติดสนิทกับเรา ลูกเอ๋ย เจ้าไม่ได้กำลังต่อสู้ในศึกสงครามนี้เพียงลำพัง พระวิญญาณของเราที่ดำรงอยู่ในเจ้าพร้อมเสมอที่จะ ให้ความช่วยเหลือในยามที่เจ้าต่อสู้ดิ้นรน จงทูลขอให้พระวิญญาณของเราเข้าควบคุมความคิดของเจ้า แล้วพระวิญญาณจะอวยพรเจ้าด้วยชีวิตและสันติสุข อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ อิสยาห์บทที่ 12 ข้อ 2 ดูเถิด พระเจ้าทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะวางใจและไม่กลัว เพราะพระเยโฮวาคือพระเยโฮวาทรงเป็น กำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า และพระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าแล้ว โรมบทที่ 8 ข้อ 6 ด้วยว่า ซึ่งปักใจอยู่กับเนื้อหนังก็คือความตาย และซึ่งปักใจอยู่กับวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาลูกคอยอยู่กับลูกตลอดเวลา พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ย เจ้าไม่ได้กำลังต่อสู้อยู่ในศึกสงครามนี้เพียงลำพัง เพราะพระวิญญาณของพระองค์สถิตอยู่กับเราตลอดเวลา ขอให้พวกเรานั้นที่จะเชื่อมั่นและเดินตามทางของพระองค์ ขอให้ ทูลต่อพระองค์ให้ขอความช่วยเหลือในยามที่เราต่อสู้ดิ้นรน จงทูลให้พระวิญญาณ ของเราเข้าควบคุม ของเจ้า แล้วพระวิญญาณจะอวยพรเจ้าด้วยชีวิตและสันติสุข อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตา พระเจ้าประทานพระเยซูพระบุตร ทรงรักและให้อภัยแก่ลูก ทรงไถ่ตัวลูกโดยสละพระชน อุโมงค์ว่างนั้นย่อมยืนยันว่าพระองค์ทรงอยู่ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ลูกเผชิญพรุ่งนี้ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะลูกแน่ใจว่าพระองค์ทรงนำหน้า ลูกจะอดทน เพราะลูกแน่ใจว่าพระองค์ทรงอยู่ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคน ซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ ลูกจะเชื่อฟังและเดินตามทางของพระองค์ ตลอดไป พี่น้องคะ ขอให้พวกเรานั้นตั้งใจที่จะเข้ามาอธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์ ขอให้พระองค์ได้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองโลกใบนี้ให้อยู่ด้วยความสงบด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกที่กำลังได้รับภัยพิบัติจาก ธรรมชาติ อย่างร้ายแรงและประสบกับ อุบัติเหตุต่างๆและสิ่งชั่วร้ายต่างๆการรบราฆ่าฟัน และศึกสงครามกำลังจะเกิดขึ้นอีกหลายๆประเทศพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ได้โปรดสถิตอยู่กับประเทศไทยปกป้องคุ้มครองประเทศไทยให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆและสงครามที่จะเกิดขึ้นระหว่าง ประเทศเขมรและประเทศไทยขอให้ทั้งสองประเทศนี้ได้กลับคืนสู่สภาพเดิมที่จะรักกันไม่คิดทำลายกันพระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทหารทั้งของไทยและของ เขมรที่จะ ไม่ โดน ทำร้ายซึ่งกันและกันขอพระองค์ทรงปกป้องเขาที่เขาต้องทำหน้าที่ตามที่ ผู้นำสั่งขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าซึ่งเขาไม่ได้มีความผิดแต่เขาจะต้องมาดูแลปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระองค์เจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวและลูกขอฝากประเทศ อิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลให้หลุดพ้นจากภัยสงครามและ ภัยจากธรรมชาติต่างๆด้วยเถิด และลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกาที่ลูกอาศัยอยู่นี้ให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาให้เหตุร้ายๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ให้หมดไปพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับประธานาธิบดีทรัมป์ที่พระองค์จะทรงนำเขาสอนเขาให้มีจิตใจเมตตาและที่จะไม่คิด ทำลายประชาชนรุนแรงเกินไปขอพระองค์ได้โปรดเมตตาสอนเขายกโทษความผิดบาปให้กับเขาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงให้สิ่งร้ายที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ที่จะจบลงไปด้วยดีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากทุกประเทศทั่วโลกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยทุกประเทศทั่วโลกได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่พระองค์ทรงบัญชา ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงเมตตาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ